เราจะพาไป
ดูคนสัมภาษณ์ประจำช่องเรากันนะคะ
สวีดัตแฮ่สวัสดีวันนี้มาพบกับพับกบแฮ่พบกับ ใคร คุณมาถ่ายว่าทำไม เฮ้ยถ่ายกูทำไมเนี่ย วันนี้นะคะเราจะพาไปดูกิจกรรมการทำอาหารของนักเรียนนะคะลูกเสือและเนตรนารีกองที่2นะคะเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆด้วยค่ะว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างและเป็นอย่างไรบ้างในการทำอาหารในครั้งนี้ค่ะเราไปรับชมกันเลยค่ะอุบล ลงกลรักษาอุดร และกองลูกเสือกอง2ของเรานะคะมีกฎอยู่ว่าถ้าคุณครูคนไหนนะคะเขาช่วยเหลือหมู่ไหนหรือนักเรียนคนไหนนะคะเขาต้องชิมหมู่นั้นค่ะคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่มาช่วยหมู่นี้
อ๋อตอนนี้หมู่นี้ทำดีครับ เตรียมพร้อมดีแล้วก็รสชาติอาหาร น่าจะอร่อยแต่ต้องมาลองชิมกันครับผม
คุณครูรู้ไหมคะว่ากองสองนี้เขามีกฎว่าถ้าคุณครูคนไหนช่วยหมู่ไหนคุณครูก็ต้องชิมอาหารหมู่นั้นหมดหม้อ
อ๋อชิมไปแล้วชิมไปแล้วครับ
ต้องชิมให้หมดหม้อค่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้นี่สภาช่วยกันชิมด้วยนะครับ
อ๋อค่ะแล้วหนูจะไปชิมหมู่อื่นก่อนมาโฟกัสที่อาหารเลยค่ะ
อ่ะพี่
ใช่ค่ะคุณครูเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ โอ๊ยแซ่บข้างบ้านเนี่ยและต่อไปนะคะเราจะไปสัมภาษณ์คุณครูคนต่อไปนะคะในการมาช่วยเด็กทำอาหารในครั้งนี้ค่ะคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะในการชิมอาหารในครั้งนี้
ไม่อร่อยค่ะ
เอาใหม่นะคะ
ไม่อร่อยค่ะ
เอาใหม่อีกทีค่ะ
พอกินได้ค่ะ
ค่ะเราไปสัมภาษณ์เด็กกันค่ะว่าน้องรู้สึกไงบ้าง
หนูรู้สึก เมื่อไหร่ไฟมันจะสุกแต่ที่รู้ๆบัวลอยหนูอร่อยเพราะว่าพวกหนูอะทำมาจากใจ
แต่พี่เห็นว่าน้องยังไม่ได้ล้างมือตอนปั้นบัวลอย
ชั้นที่สี่เนี่ยไม่ควร
และกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมของลูกเสือกอง3นะคะโดยการที่เราจะฝึกทำรัดเชือกฝึกทำที่นั่งค่ะเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ครูฝึกนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะทั้งที่คนอื่นนะคะนักเรียนเขากำลังมัดเชือกอย่างแบบเหน็ดเหนื่อยค่ะแล้วมาดูค่ะคุณครูเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะในการตีปิงปองในครั้งนี้
เหนื่อยค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณจะตบกันค่ะ
ครูเขาจะตบกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของกอง3นะคะในวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ